สยบฟ้าพิชิตปฐพี เล่มที่14บทที่3ลูกผู้อาภัพ ภายใต้ความเงียบจนได้ยินเสียงเข็มตก และบรรยากาศที่เต็มไปด้วยความกดดันกอบกับการถูกสายตาทุกคู่มองมาเป็นจุดเดียว พู่กันเรียวยาวเริ่มตวัดช้าลงจนหยุดนิ่งในที่สุด หวีเหลียนมองตัวอักษรบรรจงบนกระดาษแล้วพยักหน้าด้วยความพอใจ จากนั้นพาดพู่กันกับจานฝนหมึกเงยหน้าขึ้นสบสายตาที่เต็มไปด้วยความคาดหวังรอคอยของทุกคน พวกท่านผิดด้วยกันทั้งคู่ สมกับเป็นศิษย์พี่สามที่จอมปราชญ์ให้ความชื่นชม ไม่พูดจาให้มากความบอกกล่าวคำตัดสินใจอย่างตรงไปตรงมาทันที หวีเหรียญกล่าวกับศิษย์พี่ใหญ่และศิษย์พี่รองด้วยน้ำเสียงราบเรียบ ต่อให้พวกท่านยึดมั่นในความคิดเห็นของตัวเองสักเพียงใดก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องว่าผู้ใดควรจะเป็นคู่ครองที่เหมาะสมของศิษย์น้องเล็ก ที่ว่าเหมาะสมนั้นต้องอาศัยความรู้สึกแต่พวกท่านไม่ใช่ศิษย์น้องเล็ก จะไปเข้าใจความรู้สึกของมันได้อย่างไร ศิษย์พี่รองนิ้วหน้าแย้งมาว่า เด็กน้องเล็กเป็นเด็กกำพร้าไร้บิดามารดาและญาติสนิท พวกเราคือครอบครัวของมันการแต่งงานถือเป็นเรื่องใหญ่อาจารย์กับพวกเราศิษย์พี่ย่อมต้องเป็นคนจัดการให้ หวีเหลียนยิ้มพลางกล่าวว่า ดังนั้นข้าจึงบอกอย่างไรเล่าว่าพวกท่านผิดแล้วผิดเพราะพวกท่านไม่เข้าใจตัวมัน ข้าเคยเห็นมันฝืนสังขารเดินขึ้นชั้นสองของหอจิ้วซูไม่เว้นแต่ละวัน เห็นมันกระอักเลือดหมดสติไม่รู้ว่ากี่ครั้งต่อกี่ครั้งเห็นมันนั่งปักหลักอยู่ริมหน้าต่างพยายามจะอ่านหนังสือให้ได้จนร่างกายผ่ายผอมซูบเซียวทุกลงทุกวัน จากจุดนี้ไม่ต้องพูดถึงเรื่องที่ในวังจะพระราชทานงานมงคล หรือเรื่องที่ศิษย์พี่อย่างพวกเราจะเลือกว่าที่ปัญญาให้กับมัน เกรงว่าแม้แต่อาจารย์เองก็คงบอกให้มาไปแต่งกับสาวของเขาเทียนไม่ได้หากมันไม่เต็มใจ นางหันไปกล่าวศิษย์พี่ใหญ่ เส้นทางเดินของคนเราต้องให้เจ้าตัวเลือกเดินเองเลือกไปแล้วจะดีหรือร้าย จะต้องจ่ายค่าตอบแทนสูงสักเพียงใดก็เป็นเรื่องของคนผู้นั้นที่จะต้องเรียนรู้และแบกรับเอาเอง ข้าเชื่อว่าอาจารย์ก็ต้องมีความคิดเห็นเช่นนี้เหมือนกัน พูดจบนางก็เก็บข้าวของเดินออกจากเรือนไปโดยไม่กล่าวอะไรอีก ชุดสารศึกษาตัวหลวมที่สวมอยู่บนร่างแดงน้อยสะบัดพลิ้วตามลม ขณะค่อยๆลับหายไปในความมืด เมื่อครู่ที่เกิดความขัดแย้งเป็นเพราะคำพูดของศิษย์พี่ใหญ่ ฟังดูคลุมเครือเข้าใจยากคำพูดของศิษย์พี่รองก็คล้ายเก็บเก็บงำงำไม่กระจ่างปัจนี้ศิษย์พี่สามยังมาอ้างหลักปรัชญาเลื่อนลอย แสดงว่าพวกมันทั้งสามจะต้องรู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่าง เพียงแต่ไม่คิดจะบอกกล่าวให้คนที่เหลือซึ่งต่างก็กำลังงงเป็นไก่ตาแตก ฟัง ศิษย์พี่สามจากไปได้ครู่หนึ่งแล้ว แต่ศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รอง ต่างก็ยังคงเงียบงันเหล่าศิษย์น้องจึงค่อยๆแยกย้ายกันไป เหลือเพียงศิษย์พี่เจ็ดมู่โย่ที่เดินเข้าไปเอาน้ำร้อนมาเติมใส่กาน้ำชาให้จนเต็ม เปลวเทียนสั่นไหวเบาๆเสียงน้ำตกตกกระทบสระด้านหลังเรือนน้อยดังซู่ซ่า มิทราบว่าผ่านไปนานเท่าใดศิษย์พี่ใหญ่จึงค่อยลุกขึ้นยืน ด้วยสีหน้าอ่อนล้าศิษย์พี่รองรีบลุกตามพลางก้มคารวะอย่างนอบน้อม ศิษย์พี่ใหญ่กล่าวว่า ในเมื่อนางพูดเช่นนั้นก็ดูท่าว่าเจ้ากับข้าจะผิดไปจริงๆ แต่ข้ายังคงยืนกรานในความคิดเห็นของตัวเอง อีกอย่างข้าคิดไม่ออกจริงๆว่าในเมื่อหมานก็ชอบพอในตัวสันสัน แล้วยังมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เลือกนาง ศิษย์พี่รองตอบ อาจเป็นเพราะมันไม่อาจปล่อยวางจากซังซัง ศิษย์พี่ใหญ่พลันนึกถึงความเป็นไปได้เรื่องหนึ่งขมวดคิ้วถามว่า เจ้าว่าศิษย์น้องเล็กจะยอมแต่งกับพวกนางทั้งสองคนเลยหรือไม่ ศิษย์พี่รองตอบด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ความคิดละโมบเช่นนี้อาจถูกฟ้าลงทัณฑ์เอาได้ อีกอย่างแม้ดรุณีทั้งสองจะมีฐานะและชาติกำเนิดแตกต่างกัน แต่ต่างก็ไม่ใช่หญิงชาวบ้านที่ต้องยอมจำนนต่อจารีตประเพณี มีหรือจะยอมให้ศิษย์น้องเล็กได้เปรียบสมใจ ศิษย์พี่ใหญ่จ้องศิษย์พี่รองแน่วนิ่งถามว่า จุนโม่ตกลงเจ้าดูออกมากน้อยเพียงใด ศิษย์พี่รองเงียบไปอึดใจก่อนตอบว่า จนเหยียนเซ่อกับเว่ยก้วงหมิงสูญสลายกลายเป็นขี้เถ้าข้ามองเห็นภาพการเคลื่อนไหวแวบหนึ่ง แต่ก็ไม่ชัดนักหรือศิษย์พี่มองเห็นเรื่องราวในภายภาคหน้าได้แล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ยิ้มเฝื่อนๆขณะตอบ เกรงว่าแม้แต่อาจารย์ก็ยังดูไม่แจ่มแจ้งสัมหาอะไรกับเจ้าและข้า ศิษย์พี่รองขมวดคิ้วรำพึง มิรู้ว่าหวีเหวียนดูออกกี่ส่วน ความสนใจของนางอยู่แค่ที่ตัวศิษย์น้องเล็กมาตลอด นางอาจจะไม่รู้เท่าเจ้ากับข้าด้วยซ้ำ พูดจบศิษย์พี่ใหญ่ก็เงียบไปนาน มิทราบว่านึกถึงเรื่องอะไร จึงยกมือตบบ่าศิษย์พี่รองกล่าวด้วยสีหน้าสลดลงจวินโม่เจ้าอาจจะถูกก็ได้ เพียงแต่ข้าอดสงสารไม่ได้ ศิษย์พี่รองรูปร่างสูงใหญ่พอเห็นศิษย์พี่ใหญ่จะตบบ่าก็โน้มกายเข้าหาอำนวยความสะดวก ให้ด้วยความเคยชิน ทั้งสองยิ้มให้แก่กันความขัดแย้งเมื่อครู่สลายหายไปหมดสิ้น มีเพียงคำว่าข้าอดสงสารมิได้ยังคงสะท้อนกลับไปกลับมา ก่อนจะกลืนหายไปกับเสียงน้ำตก หนิงเฉวียไม่รู้แม้แต่น้อยว่าเพื่อเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิตมันคนบนเขาถึงกับต้องร่วมปรึกษาหารือกันเป็นการใหญ่ และยิ่งไม่รู้ว่าศิษย์พี่ใหญ่กับศิษย์พี่รองที่ในสายตามัน ฝึกฌานสำเร็จจนถึงขั้นไม่อนาทรร้อนใจต่อเรื่องทางโลกแล้ว เพราะเรื่องของมันจึงเห็นต่างจนถึงขั้นขัดแย้งกันอย่างรุนแรง เพราะหลายวันมานี้ขณะที่กลิ่นอายเหมานค่อยๆเจือนจาง มันยังคงพาโม่สสารเดินเที่ยวชมและประเมินภาพผลงาน อันยิ่งใหญ่ของยอดนักเขียนผู้การรุ่นก่อน ของสำนักต่างๆทั่วเมืองฉางอันตลอดระยะเวลารวมกัน 20 กว่าปีในสองภพมันไม่เคยมีความรัก ไม่เคยติดต่อคบหากับเพศตรงข้ามอย่างสนิทสนม ดังนั้นมันจึงไม่รู้ว่าความรู้สึกที่มีต่อโม่สันสันในขณะนี้ใช่ความรักหรือไม่ เพราะหลังจากบอกว่าชอบนางตรงหน้ากำแพงวัง เวลาพบหน้ากันพวกมันก็ยังปฏิบัติตัวเหมือนเดิม ไม่มีอันใดเปลี่ยนแปลงไม่แม้แต่จะจูงมือถือแขนกันสิ่งเดียวที่แตกต่าง ไปคือ ยามหัวไหล่ชนกันตอนเดินสาวน้อยจะมีท่าทีขวยเขินเป็นบางครั้ง ความขวยเขินนี้ชดเชยสิ่งที่ขาดหายไป ในจินตนาการเรื่องของความรักของหลิงเฉียได้เป็นส่วนใหญ่ ขณะพาโม่สันสานเดินเล่นไปตามตรอกซอกซอยในเมืองฉางอานมันมักนึกถึงสาวใช้ที่นั่งพิงไหล่มันข้างกองไฟ หน้าปากทางเข้าดินแดนเป่ยซาน นึกถึงซือถูอีหลานที่เดินเล่นเป็นเพื่อนมัน ริมทะเลสาบทางทิศเหนือของแคว้นเยี่ยน ในที่สุดมันก็เข้าใจแล้วว่าความรักความชอบพอจะต้อง มีการตอบสนองซึ่งกันและกันความสุขจึงก่อเกิด ความรู้สึกนี้ช่างวิเศษแม้จะไม่มีการสัมผัสกันทางผิวกาย ไม่มีการกระซิบกระซาบคำหวานต่อกัน ไม่มีสัญญารักชั่วฟ้าดินสลายหนิงเฉวียก็อย่างเต็มใจ ที่จะเดินเป็นเพื่อนโม่สสารต่อไป มีเพียงยามเดินผ่านตรอกซอกซอยเล็กๆในเมืองเท่านั้นที่มันคล้ายจะรู้สึกว่า ส่วนหนึ่งของหัวใจว่างเปล่าโหลงเหลง พบข้ามทั้งสองเดินมาถึงปากซอย17หนิงเฉวียเอ่ยปากชวนอีกครั้ง ก้าวไปนั่งกินข้าวด้วยกันดีหรือไม่ กับข้าวมีพอไม่ต้องห่วงโอ้สันสานมองประตูร้านเหล่าปีจ่ายที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลก่อนตอบว่า อย่าเลยหนิงเฉวียถามอย่างงุนงง ทำไมเล่าโอ้สันสานก้มหน้ามองรองเท้าที่โผล่พ้นชายกระโปรงของตัวเอง ขณะตอบเสียงเบา ได้เดินเที่ยวชมเมืองกับชมภาพลายอักษรเหล่านั้นร่วมกับท่านแล้ว และยังได้ยินท่านบอกว่าชอบข้าในคืนวันนั้นข้าก็มีความสุขยิ่งแล้ว จากนั้นนางก็เงยหน้าขึ้นมองลักยิ้มที่เห็นไม่ค่อยชัดนักสักเท่าไหร่ ของหวานก่อนใช้นิ้วจิ้มเบาๆกล่าวอย่างยิ้มแย้ม แต่แค่ชอบยังไม่พอหรอกนะ หนิงเสวี่ยยังเกาศีรษะอยู่ขณะเปิดประตูเข้าร้านเหล่าปีจ่ายไป ทั้งนี้พวกมันยังคงครุ่นคิดถึงคำพูดสุดท้ายของโม่เซินซัน ให้มันไปแก้ปัญหาให้ยุ่งยากทางคณิตศาสตร์หรือวิทยาศาสตร์ หรือให้ไปฝึกฌานฝ่าด่านน่าจะง่ายกว่าให้มันไปทำความเข้าใจกับพวกอิสตรี นายน้อยกินข้าวเถอะสั่งสางตักน้ำตุ๋นไก่จากโถใส่ถ้วยถามว่า จะโรยต้นหอมด้วยหรือไม่ หนิงเสวี่ยตอบ น้ำตุ๋นไก่ที่เจ้าทำอร่อยที่สุดในโลกอยู่แล้ว อย่าซอยต้นหอมใส่เป็นอันขาดไม่เช่นนั้นจะเสียรสชาติดั้งเดิมหมด หากเป็นด่างเช่นที่ผ่านมา สั่งจะต้องดีใจจนยิ้มแก้มปริ หรือไม่ก็ต้องตักข้าวมันจนพุงถ้วย แต่วันนี้นางกลับทำเป็นไม่ได้ยิน หลังตักข้าวเสร็จก็ยื่นส่งให้แล้วลงหน้าฝั่งตรงข้าม หยิบตะเกียบของตัวเองขึ้นมา หนิงเสวี่ยเห็นนางเงียบขรึมก็นึกได้ว่าช่วงนี้มันชอบไปโน่นไปนี่ กลับไม่เป็นเวลาก็ยิ้มผางอธิบายว่า คืนนั้นข้าก็บอกเจ้าแล้วว่าบรรดาศิษย์พี่ที่ไร้ยางอายของข้า จับข้าโยนเข้าเมืองไปเป็นมืออันธพาลเพื่อสร้างชื่อให้สถานศึกษา ดังนั้นช่วงเวลาหลายวันมานี้ ข้าจึงต้องเตรียมตัวรับคำท้าสู้จากผู้อื่นอยู่ตลอด สั่งร้องอือปิดเฉิงรับรู้จากนั้นประคองชามข้าวขึ้นก้มหน้าก้มตาพุ้ยกินหนิงเสวี่ยดื่มน้ำตุ๋นไก่หมดถ้วยก็ตักน้ำตุ๋นไก่ในโถราดข้าวอีก2 ช้อน จากนั้นลงมือกินเป็นการใหญ่ แต่คนที่นั่งฝั่งตรงข้ามก็ยังเงียบกริบ หลังบรรยากาศตกอยู่ในความเงียบได้สักพักหนิงเสวี่ยก็เงยหน้าขึ้น พวกเราเคยปรึกษาหารือกันว่าหากจะหาพี่สะใภ้แบบไหนให้เจ้าดี สั่งวางชามข้าวลงบนโต๊ะแก้ไขคำพูดให้ว่า ไม่ใช่พี่สะใภ้ต้องเป็นนายหญิงคำเรียกว่านายน้อยข้าเพิ่งจะมาเปลี่ยนตอนเดินทางออกจากเมืองเว่ยพูดจบหนิงเสวี่ยก็หวนนึกถึงตอนพาสังสางไปเรือนหงซิ่วเจ้า เพื่อคัดเลือกหญิงงามจึงอดหัวเราะขึ้นมาไม่ได้ เพราะมันเข้าใจแล้วว่าทำไมหลายวันมานี้ จิตใจตัวเองจึงว่างเปล่าหลงเหลงที่แท้เป็นเพราะมันยังไม่ได้ขอความเห็นจากคนผู้หนึ่งนั่นเอง หรือพูดอีกอย่างก็คือมันยังไม่ได้รายงานให้คนผู้หนึ่งรับรู้และยังไม่ได้ยินคำพูดบางอย่างที่อยากได้ยิน มันถามต่อด้วยท่าทีจริงจัง เจ้าว่าแม่นางโม่ซันซานเป็นอย่างไรบ้าง สั่งสางจ้องตามันเงียบๆอยู่เป็นครู่ก่อนยกชามขึ้นมาใหม่ตอบว่า ประเสริฐยิ่งหนิงเฉวี่ยมองท่าพุ้ยข้าวจนใบหน้าแทบจะมุดลง อยู่ในชามของสั่งสางก็ถามอย่างประหลาดใจว่า แค่ประเสริฐยิ่งเท่านั้นน่ะเหรอ สั่งสางเงยหน้าขึ้นตอบสั้นๆ ใช่หนิงเฉวี่ยมองดวงตาสุกใสดุจสายน้ำมองเส้นผมสีเหลืองดาด เหมือนต้นหญ้าแห้งในฤดูเหมันที่กำลังอับเฉา และมองเม็ดข้าวที่ติดอยู่บนแก้มของนางเงียบไปนานก่อนยิ้ม ไม่มีอะไรแค่ถามเล่นๆเท่านั้น มันยื่นมือไปหยิบเม็ดข้าวบนแก้มสางๆโยนใส่ปากตัวเองอย่างชำนาญจากนั้นก้มหน้ากินข้าวต่อทว่าไม่รู้ทำไมจิตใจพลันเปลี่ยนเป็นตกต่ำอยู่บ้างคิดในใจ สังสางของมันยังคงเป็นเด็กอยู่เหมือนเดิมจริงๆกินข้าวเสร็จทุกสิ่งทุกอย่างก็ดำเนินไปตามที่เคย สั่งไปต้มน้ำล้างจานหนิงเฉวียจับพู่กันเขียนยัน พอรู้สึกเหนื่อยล้าก็เขียนภาพอักษรลายพู่กันสักหลายแผ่น เพื่อปรับสภาพจิตใจเวลาล่วงเลยไปจนดึกดื่นค่อนคืน จึงค่อยล้างเท้าขึ้นเตียงนอน ตอนนี้เป็นช่วงปลายเหมัน วสันตฤดูยังไม่มาเยือนช้างอ่านยามราตรี จึงยังคงหนาวเย็นสองนายบ่าวต่างนอนสลับหัวเท้าบนเตียงเต่า ที่ก่อใหม่เมื่อเหมันปีที่แล้วเท้าเล็กๆของสังสาง ที่ล้างจนสะอาดถูกหนิงเฉวียกอดไว้แนบอก มันลูบเท้าที่ขาวเนียน ดุจเนื้อหยกดีของนางอย่างเป็นสุข ไม่นานก็เข้าสู่ห้วงนิทราลม คืนนี้ก็เหมือนคืนอื่นๆที่หนิงเฉวียกับซัมสังอยู่ร่วมกันมาตลอดระยะเวลา 15 ปี ไม่มีอันใดผิดแผกแตกต่างทว่าสังสางกลับยังนอนลืมตา มองเพดานที่แปะกระดาษยันไม่ใช้แล้วอยู่เงียบๆคล้ายกำลังมองผนังถ้ำบนเขาหมินสาร และผนังบ้านก่อด้วยดินของพวกมันในเมืองเว่ย ฟ้ายังไม่ทันสางไก่ยังไม่ทันขัน สังสางก็ลุกขึ้นจากเตียงสวมชุดสาวใช้ที่เห็นได้ชัดว่าหลวมโปรกกับรองเท้าที่ค่อนข้างเก่า แล้วเปิดประตูเดิมที่ลานหลังบ้าน นางปัดหิมะที่เกาะอยู่ตามขอบบ่อทิ้งก่อนตักน้ำเติมโอ่งในห้องครัวจนเต็ม เอาฟืนที่สับไว้แล้วเมื่อวันก่อนไปวางเรียงข้างกำแพงอย่างเป็นระเบียบ จากนั้นหยิบไม้กวาดไปกวาดพื้นหน้าร้านเช็ดโต๊ะเก้าอี้เก็บพู่กันหมึกกระดาษ และจานฝนหมึกที่เมื่อคืนหนิงเฉวียวางทิ้งไว้เรี่ยราด แล้วนั่งยองๆตรวจสอบดูว่าแกนประตูที่ซ่อมแล้วมีปัญหาอีกหรือไม่งานเหล่านี้คืองานที่นางทำทุกวันเป็นประจำ เพียงแต่วันนี้นางคล้ายจะตั้งใจทำอย่างจริงจังมากเป็นพิเศษ หลังทุกอย่างเสร็จลงและขอบฟ้าทางทิศตะวันออกเริ่มมีแสงอรุณเรือง นางก็ออกไปซื้อก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวเผ็ดที่หน้าปากซอยมาสองชาม พอกินก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวเผ็ดของตัวเองจนหมด เอาชามไปล้างแล้วนางก็เดินกลับเข้าห้องนอน ลงมือเก็บเสื้อผ้าดึงหีบออกจากที่ซ่อนอย่างเบามือ แบ่งตั๋วเงินออกเป็นสองส่วนเท่าๆกัน จากนั้นนำส่วนหนึ่งซุกเก็บในอกเสื้อ นางยืนขมวดคิ้วเพ่งมองหนิงเฉวียที่ยังคงหลับอุตุอยู่นาน ก่อนพาดห่อผ้าขึ้นไหล่เดินจากไปโดยปราศจากความลังเล ประตูร้านเหล่าปีใจเปิด ประตูร้านเหล่าปีใจปิด เมื่อหลายวันก่อนประตูถูกซ่อมแซมเรียบร้อยแล้วจึงไม่ส่งเสียงดังอีดอาร์ตปลุกเรียกผู้คนอีก ร่างผอมเล็กที่บนบ่าพาดห่อผ้าเอาไว้หายลับไปในรอยต่อของความมืดและแสงอรุณ ราวกับไม่เคยมีร่างนี้ปรากฏอยู่ที่นี่มาก่อน ประตูบานใหญ่สีเข้มหนาหนักของจวนต้าเสวียซื่อยังปิดสนิท ที่หน้าประตูมีบ่าวไพร่กำลังกวาดพื้นเสียงดังแกลกกลาง สังสางเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าประตูบอกกล่าวกับบ่าวไพร่ที่มีสีหน้าตื่นตัวระมัดระวังสองสามประโยค ก่อนขมวดคิ้วเดินผละไปเคาะประตู มิทราบว่าเป็นเพราะวันนี้อารมณ์มิสู้ดีหรือไม่ กำปั้นน้อยๆของนางจึงแฝงพลังมากมายจนเหลือเชื่อ พอเคาะทีๆลงบนบานประตู ก็บังเกิดเสียงดังกึกก้องฟังดูฮึกเหิมเร้าใจดังเสียงลั่นกลองรบ จากนั้นปลุกคนในจวนให้ตื่นขึ้นหลังประตูมีเสียงตวาดเคืองขุ่นถามมา บ่าวไพร่ที่กำลังกวาดพื้นตกใจแทบสิ้นสติ รีบวิ่งเข้ามาเตรียมขับไล่นางหนูที่ไร้มารยาทคนนี้ไป แต่แล้วประตูก็ถูกเปิดเสียก่อน ท่านรองพ่อบ้านข้าคิดไม่ถึงจริงๆว่านางหนูนี่จะขวัญกล้าถึงเพียงนี้ บ่าวผู้นี้ละล่าบลักสีหน้าอยากร้องไห้รองพ่อบ้านขยี้ตา ด้วยความง่วงงุน มองสาวใช้ที่ยืนอยู่ตรงหน้าอย่างไม่พอใจขณะจะโบกมือ ให้คนไล่ไปก็พลันรู้สึกว่าใบหน้านี้คุ้นตามันเบิ่งตาโต ท่านก็คือคุณหนู ก็รีบร้อนลุกจากเตียงเจิงจิ้งสองสามีภรรยา จึงยังคงสวมชุดนอนอย่าว่าแต่ล้างหน้าบ้วนปาก แม้แต่ผมเผ้าก็ยังไม่ได้หวีจิตใจพวกมันว้าวุ่นขณะมองสาวน้อยที่ยืนอย่างสงบตรงหน้า สั่งสางขยับห่อผ้าบนไหล่ก้มหน้ามองรองเท้ากล่าวเสียงเบา วันนั้นพวกท่านบอกว่าข้าคือบุตรสาวของพวกท่านใช่หรือไม่ เจิงหุยหยินพยักหน้าแรงๆจนคอแทบหลุดด้วยความแตกตื่นยินดี หากไม่ใช่พระสามีช่วยพยุงเอาไว้น่ากลัวนางคงจะเป็นลมหมดสติไปแล้ว สั่งสากเพียงคงมองรองเท้าของตัวเองกล่าวเสียงเบาลงไปอีก ตอนเด็กๆมันเคยอธิบายให้ข้าฟังถึงเรื่องกฎหมายของต้าถางก่อนบุตรชายบุตรสาวจะแต่งงาน บิดามารดามีหน้าที่เลี้ยงดู วันนั้นพวกท่านบอกว่าจวนต้าเสียซื่อคือบ้านของข้า เช่นนั้นตอนนี้ข้าขอย้ายเข้ามาอยู่กับพวกท่านได้หรือไม่ ได้ ได้สิได้แน่นอน เจิงหุยหญิงละล่ำละลักตอบ รีบคว้ามือสาวน้อยมากุมไว้ ใช่แล้วที่นี่คือบ้านของเจ้า เจ้าสามารถเข้ามาอยู่ได้ทุกเมื่อ ต้าเสียซื่อเจิงจี้มองสาวน้อยรูปร่างหน้าตาผอมคล้ำตรงหน้าอย่างยินดี ทว่าในความยินดีกลับมีความสงสัยปะปนอยู่ด้วย วันนั้นมันกับปัญญาอุตส่าห์ไปรับตัวนางที่ร้านเหล่าปีจาย นางกลับไม่ยอมบอกว่าต้องอยู่เป็นเพื่อนนายน้อย มันมีตำแหน่งไปถึงต้าเสวียซื่อมีหรือจะไม่รู้ว่าหนิงเฉวียได้กลับมาถึงฉางอานแล้ว การที่บุตรสาวของมัน เปลี่ยนใจย่อมต้องมีสาเหตุแน่นอนในเมื่อมันยอมรับว่าสังสางเป็นบุตรี กอบกับมีจิตวิญญาณของผู้เป็นพ่อที่ต้องการปกป้องลูกน้อย มันจึงตัดสินใจถามออกไปตรงๆ สั่งสั่งเงยหน้าตอบด้วยสีหน้าเคร่งขรึม ตอนนี้ข้าเริ่มไม่ชอบมันแล้ว ดังนั้นจึงไม่อยากอยู่กับมันอีกต่อไป เจิงจี้นึกถึงคำเตือนของพระอัครมเหสี ที่ไม่ให้พวกมันทั้งสองตัดความสัมพันธ์ของนายบ่าวคู่นี้ก็ขมวดคิ้วเงียบไปเป็นครู่ ก่อนกล่าวว่า ถึงอย่างไรพวกเจ้าก็ใช้ชีวิตร่วมกันมานานต่อให้ไม่พูดถึงความสัมพันธ์ระหว่างนายบ่าว แต่ในอดีตที่เคยช่วยเหลือพึ่งพากันมา ดังนั้นพวกเราจึงควรบอกกล่าวให้หนิงเฉวียรู้เรื่องที่เจ้าจะย้ายมาอยู่ที่นี่จึงจะถูก สั่งสางหมุนตัวเตรียมจะเดินออกนอกจวนทันที เจิงฮูหยินตกใจยิ่งรีบผวาไปคว้าตัวนางไว้ถามเสียงสั่น เป็นอะไรไปอีกเล่าสั่งสางหันไปมองหน้าเจิงจี้เงียบๆ เจิงฮูหยินร้อนใจเป็นที่สุด หันไปถลึงตาใส่สามีอย่างดุร้ายกล่าวเสียงดังด้วยความเดือดดาล พูดดีไม่เป็นก็อย่าพูดดีกว่า หากท่านทำให้ลูกที่อาภัพของข้าหายตัวไปอีก ข้าจะเอาเรื่องท่านไม่เลิก จวนต้าเสียซื่อแต่ไหนแต่ไรมา ยกเอาฮูหยินเป็นใหญ่ แม้เจิงจี้จะไม่คิดว่าเรื่องที่ตนกล่าวนั้นมีอันใดไม่ถูกต้อง และโกรธที่สั่งสางทำหมางเมินกับตัวเองผู้เป็นบิดา แต่เมื่อเห็นสายตาฆ่าคนได้ของฮูหยินตัวเอง ก็ได้แต่ต้องหุบปากเงียบ สั่งสางกล่าวกับเจิงฮูหยินเสียงราบเรียบ ข้าจะอยู่กับท่านไม่อยากอยู่กับต้าเสียซื่อ เจิงหุยกล่าวพลางรูปหน้ารูปหลัง ตามใจตามใจแม่จะสั่งให้คนย้ายของของพ่อของเจ้าไปไว้ในห้องหนังสือ เช้านี้หนิงเฉวียตื่นขึ้นมาก็หยิบเสื้อมาคลุมตัวอย่างลวกๆแล้วเดินออกไปยังลานหลังบ้านเมื่อไม่เห็นสังสางก็ตะโกนเรียกไปคำหนึ่ง แต่ไม่มีเสียงตอบกลับมาแต่อย่างใด มันบิดขี้เกียจเดินหาวบดวอดเข้าห้องครัวพอพบว่าสังสางไม่ได้ก่อไฟต้มน้ำก็อดใส่หน้าไม่ได้เดินไปถึงหน้าร้านค่อยเห็นก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวเผ็ดวางอยู่บนโต๊ะ ยังไม่ได้ขัดถูฟันแล้วจะกินข้าวเข้าไปได้อย่างไร มันนิ่วหน้าบ่นขณะมองชามก๋วยเตี๋ยวเปรี้ยวเผ็ด หลายปีมานี้มันเคยชินกับการตื่นขึ้นมา ก็มีมือเล็กๆคู่หนึ่งยื่นชามใส่น้ำสะอาดกับที่ขัดถูฟันให้ถึงตรงหน้าจู่ๆวันนี้ไม่เห็นมือที่ว่าจึงเกิดความรู้สึกแปลกๆขึ้นมาทันที ต่อให้เจ้าใจร้อนอยากไปซื้อก๋วยเตี๋ยวชามแรกที่ให้เนื้อมากที่สุด ก็ต้องมาปรนนิบัติข้าล้างหน้าขัดถูฟันก่อนสิ เอ๊ะไม่ถูกต้องก๋วยเตี๋ยวที่ซื้อมาแล้วนี่แล้วเจ้ายังจะวิ่งไปที่ใดอีกเล่าหนิงเฉวียนั่งลงกินก๋วยเตี๋ยวพลางครุ่นคิดถึงที่ที่สั่งน่าจะไปสุดท้ายนึกขึ้นได้ว่าโรคขี้เหนียวของนางคงกำเริบ ไม่แน่ว่าอาจจะกำลังอยู่ที่ตลาดตรงประตูเมืองทางทิศใต้เพื่อซื้อผักสดที่ชาวนานอกเมืองหาบเข้ามาขาย ก็แค่ถูกกว่ากัน 2-3 เหวินคุ้มกับการตื่นนอนก่อนไก่โห่แล้วยังต้องเดินไปอีกตั้งไกลหรือหนิงเฉวียกินก๋วยเตี๋ยวไปค่อนแค้นสั่งๆไป อิ่มแล้วก็ยกชามเข้าครัวไปวางที่ไว้ข้างเตามันยังรู้สึกง่วงอยู่ จึงเดินกลับเข้าห้องนอนต่อ ตอนตื่นขึ้นมาอีกครั้งฟ้าก็สว่างโร่แล้วมันขยี้ตาลากรองเท้าเดินออกนอกห้อง พอพบว่าหน้าร้านกับลานหลังบ้านยังคงเงียบกริบ ปราศจากการเคลื่อนไหวก็อดตะโกนอย่างขุ่นเคืองไม่ได้ น้ำร้อนว่าวนี่เจ้าจะให้ข้าออกจากบ้านหรือไม่ ไม่มีเสียงตอบร้านเหล่าปีจาหน้าร้านหลังร้านเงียบสนิทหลิงเฉวียงุนงงไปชั่วครู่ก่อนเดินไปที่ห้องครัว พบว่าชามก๋วยเตี๋ยวยังคงวางอยู่ข้างเตา ตัวเตาเย็นเฉียบไม่มีฟืนไฟสุมไว้แม้แต่น้อย มันเดินไปดูกองฟืนข้างกำแพง เห็นฟืนวางกองอยู่เต็มอย่างมีระเบียบ ก็ถอนใจเฮือกแล้วอุ้มฟืนกองเล็กๆเดินกลับไปที่เตาเพื่อก่อไฟต้มน้ำ แม้จะไม่ได้ทำงานบ้านมาหลายปีแล้วแต่เมื่อก่อน ก็เป็นมันที่รับผิดชอบเรื่องเหล่านี้งานประเภทก่อไฟต้มน้ำจึงไม่ใช่เรื่องยากสำหรับมัน ดังนั้นใช้เวลาไม่นานน้ำในหม้อก็เริ่มส่งไอร้อนออกมา ขณะมองไอน้ำที่ลอยขโมงหนิงเสวี่ยก็เริ่มรู้สึกว่ามีอะไรบางอย่างไม่ถูกต้อง พอน้ำเดือดมันก็จัดการล้างหน้าบ้วนปากไม่รู้นึกอย่างไร จึงผ่านหยิบเอาชามข้างเตามาล้างด้วยเสียเลย หากเป็นยามปกติมันคงออกไปสถานศึกษาหรืออาจจะไปเที่ยวเล่นในเมืองแล้ว แต่วันนี้มันกลับไม่นึกอยากไปไหนจึงเดินไปหน้าร้านหย่อนก้นลงนั่งบนเก้าอี้ตัวโปรด มองโต๊ะเก้าอี้และชั้นวางของที่ถูกเช็ดถูจนขึ้นเงา ก่อนมองพื้นที่ถูกกวาดถูจนสะอาดสะอ้าน อยู่นานจนกลายเป็นมองเหม่อ สีหน้าแข็งทื่อพอในซอยมีคนเดินผ่านหน้าร้านปรากฏเป็นเงาวูบวาบ ตรงช่องประตูมันก็เงยหน้าขึ้นมองทันที ทว่าจนแล้วจนรอดก็ยังไม่มีใครปักประตูเดินเข้ามา ไม่มีใครกลับมาหนิงเสวี่ยนั่งรอเงียบๆจนถึงเที่ยงแล้วจู่ๆมันก็พรวดพราดลุกขึ้นเปิดประตูเดินออกจากร้านไป มันเดินไปที่ตรอกเพียนอี ราคาถูกในเขตนครตะวันออก ซื้อเป็ดย่างมาตัวหนึ่งแล้วเดินไปตลาดซื้อผักมาสองอย่าง จากนั้นกลับร้านเหล่าปีจ่ายภายในร้านยังคงไร้วี่แววของสังสาง มันยืนนิ่งอยู่ครู่หนึ่งก่อนเดินเข้าครัวไปหุงข้าวหนึ่งหม้อ หั่นเป็ดย่างวางเรียงใส่จานอย่างสวยงามแล้วยกไปวางบนโต๊ะหน้าร้านพร้อมตะเกียบสองคู่กับข้าวสวยสองชามใหญ่เป็นมื้อเที่ยงที่อุดมสมบูรณ์ไปด้วยผักและเนื้อมื้อหนึ่งหนิงเสวี่ยมองอาหารบนโต๊ะอย่างพอใจจากนั้นนั่งรอต่อ สองมือกุมเข่าทว่ารออยู่เนิ่นนาน สังสางก็ยังไม่กลับมาบนโต๊ะยังคงมีตะเกียบสองคู่ แต่มีคนนั่งอยู่เพียงคนเดียวข้าวสวยและกับข้าวรู้เย็นชืดหมดแล้ว หลังจ้องอาหารบนโต๊ะอยู่พักใหญ่หนิงเสวี่ยก็หยิบตะเกียบลงมือพุ้ยข้าวกิน แต่มือมันสั่นจนคีบผักอยู่ครึ่งค่อนวันก็ยังคีบไม่ขึ้นแม้แต่ชิ้นเดียว มันยกมือทำท่าจะปาตะเกียบในมือทิ้งแต่สุดท้ายก็ข่มใจ วางลงบนโต๊ะลุกพรวดเดินปราดไปที่ห้องนอน กระชากแผ่นไม้ปูเตียง หยิบหีบออกมาคว่ำเทของทั้งหมดลงบนเตียง ขณะมองตั๋วเงินที่เหลืออยู่ปลิวว่อน ในที่สุดมันก็แน่ใจว่านางจากไปแล้ว หนิงเฉวี่ยเก็บตั๋วเงินเหล่านั้นมาซ้อนทับกันยัดใส่อกเสื้อด้วยสีหน้าไร้ความรู้สึก แล้วค่อยเดินไปหยิบปฐมธนู13ดอกที่เพิ่งซ่อมเสร็จเมื่อวันก่อนจากหีบใส่ของที่มุมห้อง ยัดลงในห่อสัมภาระเอายานทั้งหมดที่มีอยู่ใส่ไว้ในแขนเสื้อ หยิบมีดผ่าฟืนที่วางอยู่ข้างกองฟืนเสียบไว้กับสายรัดเอว ก่อนเอาร่มดำสะพายหลังจากนั้นเดินออกจากร้านเหลาปีเจย มันคิดว่าสังๆไม่น่าจะมีอันตรายเป็นตัวมันเองต่างหากที่กำลังต้องเผชิญหน้ากับการต่อสู้ที่ยากลำบากที่สุดในชีวิต ดังนั้นมันจึงต้องเอาของสำคัญทั้งหมดที่มีอยู่ไป เช่นนี้แล้วจึงจะปลอบใจตัวเองได้ว่ามันจะต้องหาสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตกลับคืนมาได้แน่นอน หากหาไม่พบมันก็ไม่ต้องกลับมา